วิธีการต่อสาย Hybrid Pro นะครับกับตู้ Off Grid นะครับขั้นแรกนะครับให้เรานำสายจากแผงนะครับ มาต่อเข้าที่ พี วี in นะครับ ช่องช่องแรกนะครับด้านซ้ายมือ พี วี in บวกนะครับอ่าและ พี วี in ลบ เสียบให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับให้เอาสายนะครับ พี วี นะครับ เสียบที่ พี วี out นะครับ บวกกับลบเหมือนเดิม และต่อเข้าเครื่อง Inverter Hybrid Pro ด้านขวาฝั่งนี้นะครับ บวกลบนะครับ ให้ตรงนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราจะต่อสาย เอ ซี out ออกจากเครื่องนะครับ เข้าไปที่ เอ ซี out ตรงจุดนี้นะครับจะเขียนว่า เอ ซี out เป็น แอล เอ็น นะครับ ต่อให้ถูกต้องเดี๋ยวต่อฝั่ง inverter ก่อนนะครับขั้นแรกก็ แอล เอ็น เสียบเข้าไปไขน็อตให้แน่นนะครับเสร็จแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปที่ช่อง เอ ซี out เอ ซี out ใน เอ ซี out เนี่ยก็จะมี แอล เอ็น นะฮะดูดีๆนะครับผม ต่อให้ถูกต้องนะจะมีสติกเกอร์แปะบอกอยู่นะครับว่าฝั่งไหน L ฝั่งไหน N นะครับเสร็จแล้วนะครับ จะต่อสายเส้นสุดท้ายที่ช่องนี้นะครับ คือช่องโหลดที่เอาไปใช้งาน ก็ตัวนี้เข้าเอาไปต่อเข้าตู้คอน sumer หรือต่อไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นปลั๊กเลยก็ได้ แอล เอ็น นะครับร้อนเข้าไปต่อเข้าไปที่ใต้ชิโน timer นะครับใต้ชิโน timer ก็จะมี L กับ N โดยที่ใต้ชื่อ number เนี่ยจะมีระบุเอาไว้ว่าอันนี้ L อันนี้ N นะ ก็ใส่ให้ตรงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เป็นน็อตให้แน่น ก็ปิดฝา ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ